สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Online คลิปนี้นุชมา Update Questia Thailand ให้นะคะ เมื่อประมาณ 1 สัปดาห์ที่แล้ว คลิปนี้ นุชทำการแลกของรางวัล โดยแลกเป็นบัตรกำนัลเทสโก้โลตัสไป มูลค่ารวม 300 บาท แล้วเมื่อวานก็มีได้รับแล้วนะคะ 300 เดี๋ยวนุชพาไปดูนะ อันนี้ค่ะ บัตรกำนัลเทสโก้โลตัสมูลค่า 300 บาท ได้มาแบบฟรีๆ ได้มาโดยที่ไม่ต้องลงทุน ค่าส่งเราก็ไม่ต้องเสีย เพราะว่าบริษัทเขาจัดการให้ อันนี้ถ้าใครอยากเล่นนะคะ แนะนำว่าให้เข้าไปสมัครที่ Facebook Fanpage ของเขาแล้วกัน เพราะว่านุชไม่มีลิงก์ให้ นุชเคยโดนแจ้งเตือนเรื่องการแนะนำเพื่อนไป เขาบอกว่าแนะนำเพื่อนได้เยอะเกิน บัญชีเสี่ยงจะถูกปิด อันนี้ก็ไม่อยากถูกปิด ยังอยากหาเงินกับเว็บนี้อยู่ ก็แนะนำว่าให้เข้าไปที่ Facebook Fanpage แล้วก็พิมพ์คำว่า Questia แล้วเราก็ไปสมัครสมาชิกเอานะคะ ส่วนการสมัครก็สมัครไม่ยากนะ ถ้าสมัครไม่ได้ค่อยทักมาถามละกัน ส่วนการแลกของรางวัล ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านู้นได้นะคะ คลิปนี้มา Update สั้นๆ เกี่ยวกับ Questia Thailand ว่าเขาจ่ายจริงจ่ายดีอยู่ก็อยากให้เล่นกันนะคะอ๋อนิดนึงนะตอนนี้ Questia Thailand เขามีแบบสอบถามที่แจกของรางวัลไม่ใช่ มีแบบสอบถามที่แจกคะแนนมาแล้วนะ หลังจากที่ไม่แจกมาหลายวัน คือนุชเห็นว่าเขาไม่แจกไง นุชก็เลยแลกเป็นบัตรกำนัล มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็นะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ไม่รู้จะบอกยังไง <laughs> ก็อยากเล่นก็ลองสมัครดูแล้วกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการ Update Questia Thailand ยังไงก็ฝากช่องเลยนะคะ Money Online ช่องนี้มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอมีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีก็กดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ